สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้เป็นตอนที่ 17 ของซีรีส์ เติมพลังชีวิตด้วยการเฝ้าเดี่ยวจากพระคัมภีร์เอเฟซัส วันนี้เรามาต่อกันในเอเฟซัส บทที่ 4 ข้อ 7-16 นะครับ ผมจะอ่านช้าๆนะครับ แต่ว่าพระคุณนั้นทรงโปรดประทานแก่เราทุกๆคน ตามขนาดที่พระคริสต์ประทานให้ เห็นมีพระว่า พระองค์เสด็จขึ้นไปที่สูง พระองค์ก็ทรงนำพวกเชลยไป และประทานของประทานให้แก่มนุษย์ วงเล็บที่กล่าวว่าพระองค์เสด็จขึ้นไปนั้น จะหมายความอย่างอื่นไปไม่ได้ นอกจากว่าพระองค์ได้เสด็จลงไปสู่เบื้องต่ำของแผ่นดินโลกด้วยแล้ว องค์ผู้เสด็จลงไปนั้นก็คือพระองค์ผู้ที่เสด็จขึ้นไปสู่ที่สูงเหนือฟ้าสวรรค์ทั้งปวงนั่นเอง เพื่อจะได้สถิตอยู่ทั่วในสิ่งสารพัด พี่น้องที่รักครับ เมื่อวานเราก็เฝ้าเดี่ยวกัน ท่านเปาโลเน้นถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคริสเตียน ก็คือมี DNA เหมือนกันนะครับ แต่มาตอนนี้คุณจะเห็นว่าท่านเปาโลก็หันมาเน้นเรื่องสิ่งที่แตกต่างกันของคริสเตียนแต่ละคน คืออะไรครับ นั่นก็คือพระคุณที่พระองค์ให้แก่เราแต่ละคนก็ต่างกันนะครับ และของประทานความสามารถพิเศษที่ให้แก่เราแต่ละคนก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว คุณและผมก็จะไม่เหมือนกันนะครับ และที่มาของประทานเหล่านี้ ก็ไม่ใช่สิ่งที่เราจะสร้างขึ้นมาเองนะครับ แต่มันเป็นเหมือนของที่ยึดขึ้นมาได้จากสงคราม ซึ่งพระเยซูคริสต์เป็นกษัตริย์ผู้มีชัยชนะ ได้มอบให้แก่ไพร่พลของพระองค์ หลังจากที่พระองค์ได้เสด็จลงไป นั่นคือสิ้นพระชนลงไปสู่แดนคนตาย และเสด็จขึ้นสู่ที่สูง นั่นก็คือฟื้นคืนพระชนและขึ้นสู่สวรรค์ เพื่อประกาศชัยชนะเหนือความตายและเหนือซาตาน ของประทานเหล่านี้จึงเป็นเครื่องหมายแห่งชัยชนะของพระองค์ที่พระองค์ได้ประทานให้แก่เราแต่ละคนแตกต่างกันนะครับ ในข้อ 11 ถึง 13 ท่านเปาโลกล่าวต่อไปอีกว่า และพระองค์เองทรงให้บางคนเป็นอัครทูต บางคนเป็นผู้เผยพระวจนะ บางคนเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐ บางคนเป็นศิษยาภิบาล และเป็นอาจารย์ เพื่อเตรียมธรรมิกชนให้พร้อมสำหรับการปฏิบัติ เพื่อการเสริมสร้างพระกายของพระคริสต์ จนกว่าเราทุกคนจะบรรลุถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในความเชื่อ และในความรู้ถึงพระบุตรของพระเจ้า บรรลุถึงความเป็นผู้ใหญ่ คือโตเต็มถึงความบริบูรณ์ของพระคริสต์ พี่น้องที่รักตรงนี้ท่านเปาโลก็ได้แจกแจงถึงของประทานความสามารถพิเศษสำหรับคริสเตียนที่เป็นผู้นำนะครับ ซึ่งพระเจ้าก็ใช้เขาเป็นผู้นำก็จะมี5อย่าง ที่พระคริสต์ใส่ไว้สำหรับในคริสตจักรของพระองค์นะครับ หน้าที่ของผู้นำเหล่านี้คืออะไรบ้าง ก็ไม่ใช่เพื่อจะลงมือทำงานรับใช้ทุกอย่างด้วยตัวเขาเองนะครับ แต่เพื่อให้พวกเขาเตรียมธรรมิกชนให้พร้อม คำว่าเตรียมก็คือฝึกสอนนั่นเองแหละครับ ผู้นำมีหน้าที่ฝึกสอนสมาชิกในคริสตจักรให้รับใช้พระเจ้าได้ ไม่ใช่ตัวผู้นำจะต้องไปลงมือทำเองทุกอย่างนะครับ แล้วเตรียมหรือฝึกสอนให้ไปทำอะไรบ้าง ก็เพื่อให้ธรรมิกชนทุกคนสามารถที่จะออกไปปฏิบัติรับใช้พระเจ้าได้ด้วยตัวเขาเองนะครับ โดยมีเป้าหมายสูงสุดคืออะไร ก็เป้าหมายเพื่อเสริมสร้างพระกายของพระคริสต์ให้เติบโตขึ้นจนบรรลุเป้าหมาย เป้าหมายคืออะไร ก็มี3อย่าง ข้อแรก เป้าหมายเพื่อช่วยให้สมาชิกทุกคนมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในความเชื่อ มีความเข้าใจในความจริงจากพระวจนะในไบเบิลถูกต้องตรงกัน ไม่มั่วไงล่ะครับ ข้อ2 เป้าหมายก็เพื่อช่วยให้สมาชิกทุกคน บรรลุถึงความเป็นผู้ใหญ่ในพระคริสต์ไม่เป็นเด็กฝ่ายวิญญาณอีกต่อไปนะครับ เป้าหมายข้อ 3 ก็คือช่วยให้สมาชิกเติบโตถึงขนาดความไพบูลย์ของพระคริสต์ ก็หมายถึงมีอุปนิสัยและมีพระลักษณะที่สะท้อนถึงพระคริสต์มากขึ้น สำหรับข้อ 14 ถึง 16 ท่านเปาโลพูดถึงผลลัพธ์ของคริสตจักร ที่เติบโตและแข็งแรง ผมจะอ่านช้าๆนะครับ เพื่อเราจะไม่เป็นเด็กอีกต่อไป ถูกซัดไปซัดมาและพัดไปมาด้วยลมปากแห่งคำสั่งสอนทุกอย่าง แต่ให้เรายึดถือความจริงด้วยความรัก เพื่อเจริญขึ้นในทุกด้านสู่พระองค์ผู้เป็นศีรษะคือพระคริสต์ เนื่องจากพระองค์นั้น ร่างกายทั้งหมด ที่ได้รับการเชื่อมและประสานเข้าด้วยกัน โดยทุกๆข้อต่อที่ทรงประทานให้ ก็เจริญขึ้นและเสริมสร้างตัวเองขึ้นในความรัก ตามขนาดที่อวัยวะแต่ละส่วนทำงาน พี่น้องที่รักครับเมื่อสมาชิกทุกคนในคริสตจักรได้รับการเตรียมและเสริมสร้างอย่างถูกต้อง ก็จะเกิดผลลัพธ์ที่สวยงาม2ประการ นั่นก็คือประการแรกคริสเตียนเราก็จะมีความมั่นคง ในความเชื่อที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็จะไม่ถูกหลอกโดยคำสอนผิดๆได้ง่ายๆอีกต่อไปแต่จะสามารถแยกแยะความจริงออกจากคำโกหกทั้งหลายได้ ประการที่2คริสเตียนเราก็จะเติบโตร่วมกัน ท่านเปาโลกลับมาใช้ภาพของร่างกายอีกครั้ง เพื่อแสดงให้เห็นว่าการเติบโตนั้นเกิดขึ้นเมื่อเรายึดถือความจริงด้วยความรักนะครับ มีอวัยวะแต่ละส่วนทำงานตามหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ แล้ว ร่างกายทั้งหมดก็จะเชื่อมต่อประสานเข้ากันเสริมสร้างตัวเองขึ้นในความรักนะครับ เอาละครับถึงตรงนี้ให้คนหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า มีเรมาพิเศษอะไรที่พระองค์ต้องการจะบอกคุณหรือไม่อย่างไรครับ สำหรับผม เรมาที่ผมได้รับก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมปิ๊งแวบระลึกได้ถึง1โครินธ์บทที่12ข้อ7ที่กล่าวว่าการสำแดงของพระวิญญาณนั้นมีแก่แต่ละคน เพื่อประโยชน์ร่วมกัน แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สอนผมว่า ในคริสตจักรนั้นการเติบโตส่วนตัวของผม ก็มีไว้เพื่อช่วยให้เกิดการเติบโตร่วมกันของทุกคน พี่น้องที่รัก โดยทั่วไปคริสเตียนเรามักจะมองการเติบโตฝ่ายวิญญาณเป็นเรื่องเฉพาะตัว ของตัวเองเท่านั้นเช่น ฉันจะอ่านพระคัมภีร์อย่างไรให้เข้าใจมากขึ้น ฉันจะอธิษฐานอย่างไรให้ลึกซึ้งขึ้น ซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งดีและจำเป็นนะครับ แต่เรมาวันนี้ พระเจ้าต้องการให้คุณและผมขยายมุมมองของเราให้กว้างขึ้นไปอีกนะครับ พระเจ้าไม่ได้ประทานของประทาน และจะช่วยให้เราเติบโตขึ้นเพื่อที่เราจะกลายเป็นซุปเปอร์คริสเตียนที่เก่งกาจอยู่คนเดียว แต่พระองค์ทรงทำทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่าตัวเรานั่นคือเพื่อเสริมสร้างพระกายร่วมกันทั้งคริสตจักรนะครับ พี่น้องที่รักของประทานที่ผมได้รับนั้น มันไม่ใช่สมบัติส่วนตัว แต่เป็นเครื่องมือที่พระเจ้ามอบให้ผมนำไปใช้หนุนใจและเสริมสร้างพี่น้องคนอื่นๆการที่พระเจ้าช่วยให้ผมมีความเข้าใจข้อพระคัมภีร์ลึกซึ้งมากขึ้น มันไม่ใช่เพื่อตัวผมเองนะครับแต่เพื่อที่ผมจะสามารถนำเรมาที่ได้รับ ไปหนุนใจและเสริมสร้าง และปกป้องพี่น้องจากการถูกมารซาตานหลอกลวงได้นะครับ เรมาวันนี้จะเปลี่ยนชีวิตคริสตจักรจากการเป็นแค่กลุ่มคนที่นั่งฟังคำเทศนาในวันอาทิตย์ ให้กลายเป็นทีมนักกีฬาที่สมาชิกทุกคนมีความสำคัญและมีบทบาทที่ต้องทำร่วมกัน เพื่อชัยชนะของทีมนะครับ ดังนั้นชีวิตคริสเตียนที่เติบโตอย่างแท้จริง จึงไม่ใช่ชีวิตที่หมุนรอบตัวเอง แต่เป็นชีวิตที่ตระหนักเสมอว่า เราต้องการพี่น้อง และพี่น้องก็ต้องการเรา เพื่อที่เราจะสามารถจำเริญขึ้นสู่พระคริสต์ด้วยกันนะครับ นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมจัดทำคลิปแบ่งปันเลมาจากการเฝ้าเดี่ยวและอัปโหลดไว้ใน YouTube ช่องนี้มาหลายซีรีส์แล้ว รวมๆแล้วก็เป็นพันกว่าคลิปแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของพันธกิจ Big Miracle ที่ผมกำลังทำอยู่ในตอนนี้ คุณสามารถเข้าดูรายละเอียดพันธกิจนี้ได้ที่เว็บไซต์ bigmiracle.org นะครับ พี่น้องที่รักการประยุกต์ใช้เลมาวันนี้ก็คือ ให้คุณเปลี่ยนมุมมอง จากการเป็นผู้บริโภคมาเป็นผู้มีส่วนร่วมแทนนะครับ เปลี่ยนจากการไปโบสถ์ในวันอาทิตย์ จากไปเพื่อจะรับเป็นไปเพื่อจะให้ ลองสำรวจของประทานความสามารถพิเศษของคุณว่า มีอะไรที่พอจะมอบให้แก่คริสตจักรบ้าง มีอะไรที่จะช่วยคนอื่นในคริสตจักรได้บ้าง เริ่มจากเปลี่ยนคำอธิษฐานขอพร ให้มาเป็นคำอธิษฐานแบบนี้ดูนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเตรียมหัวใจลูกสำหรับวันอาทิตย์ที่จะไปโบสถ์ ขอให้ลูกไม่ใช่ไปในฐานะผู้ที่รอรับ แต่ไปในฐานะผู้ที่จะไปมีส่วนร่วมเสริมสร้างพระกายของพระคริสต์ ขอให้คำพูดหนุนใจเล็กๆดีๆของลูก หรือรอยยิ้มของลูก หรือคำอธิษฐานเผื่อของลูก เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อวัยวะส่วนอื่นในพระกายได้รับการเสริมสร้างด้วยเถิด อาเมน พี่น้องครับลองเปลี่ยนคำอธิษฐานดูนะครับ เอาละครับ ถึงตรงนี้ก็มาร่วมสนุกกัน ให้คุณตอบคำถามต่อไปนี้โดยพิมพ์ลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ คำถามข้อแรกก็คือ คุณเคยอธิษฐานถามพระเจ้าอย่างจริงจังหรือไม่ว่า ของประทานที่พระองค์มอบให้แก่คุณแล้วคืออะไร และที่สำคัญกว่านั้น คุณมองของประทานนั้นเป็นสมบัติส่วนตัว หรือเป็นเครื่องมือที่พระเจ้ามอบให้คุณใช้เพื่อเสริมสร้างพี่น้องคนอื่นๆครับ ข้อ 2 เมื่อคุณคิดถึงการไปคริสตจักรในวันอาทิตย์ ความคิดแรกของคุณคือ ฉันจะได้รับอะไร คำเทศนาดีๆ หรือการหนุนใจดีๆ ฉันจะได้รับไหม ความคิดแรกคุณคิดแต่เรื่องที่จะรับหรือเปล่า หรือว่าเป็นความคิดว่าฉันจะให้อะไรกับใครบ้าง จะหนุนใจใคร จะรับใช้ตรงไหน พี่น้องครับคำตอบของคุณ บอกอะไรเกี่ยวกับมุมมองที่คุณมีต่อบทบาทของตัวเองในพระกายของพระคริสต์บ้างไหมครับ ข้อ 3 ท่านเปาโลสอนว่าผู้นำมีไว้เพื่อเตรียมธรรมิกชนให้พร้อมสำหรับการปฏิบัติรับใช้ แล้วคุณมองว่าการปฏิบัติรับใช้ เป็นหน้าที่ของศิษยาภิบาลและผู้นำเท่านั้น หรือคุณตระหนักว่าตัวคุณเองก็คือผู้ปฏิบัติรับใช้ที่ถูกเรียกและถูกเตรียมไว้สำหรับงานรับใช้ด้วย มีการรับใช้เล็กๆอะไรบ้าง ที่คุณสามารถจะทำได้ ในสัปดาห์นี้เพื่อเริ่มต้นดำเนินชีวิตตามการทรงเรียกนั้นครับ ข้อ 4 ในช่วงเดือนที่ผ่านมา มีอะไรบ้างที่พระเจ้าสอนคุณเป็นการส่วนตัว คุณได้นำสิ่งที่เรียนรู้นั้นไปเสริมสร้างหรือแบ่งปัน กับพี่น้องคนอื่นๆแล้วหรือยัง หรือว่าคุณยังเก็บมันไว้กับตัวเองเท่านั้น พี่น้องที่รักเมื่อคุณใคร่ครวญคำถาม 4 ข้อนี้แล้ว ก็อย่าลืมอธิษฐานขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผยสำแดงให้คุณรู้ตัวด้วยนะครับ แล้วก็จดบันทึกลงสมุดเฝ้าเดี่ยว หรือนำมาแบ่งปันโดยพิมพ์ลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ พี่น้องครับ ถ้าคุณรู้สึกเบื่อหรือรำคาญโฆษณาแทรกระหว่างฟังคลิปเสียงนี้ หรือระหว่างดู YouTube และคุณต้องการฟังอย่างต่อเนื่อง ราบรื่นไม่ถูกขัดจังหวะ ขอแนะนำให้คุณสมัคร YouTube แบบพรีเมียม ปกติราคา 179 บาทต่อเดือนนะครับ แต่ถ้าคุณสมัครแบบทีมก็จะเหลือเพียง 69 บาทต่อเดือนเท่านั้น แล้วก็สามารถปิดจอได้ขณะเปิดฟังอีกด้วย ถ้าคุณสนใจจะจ่ายเพียง 69 บาทต่อเดือน ก็แอดไลน์นี้แล้วทักไปสมัครนะครับ คือไลน์ที่เป็นไลน์แอดนะครับ มีสัญลักษณ์แอดนำหน้า ไลน์คือ @doggypm doggypm ผมได้สมัครลองดูแล้ว ซึ่งก็ดีมากตัดโฆษณารบกวนออกไปได้สบายๆ แค่เดือนละประมาณ 69 บาท หรือ 70 บาทเท่านั้น แล้วเขาก็ยังแถมให้ดูซีรีส์จากแอป วีฟรีอีกด้วย 2 เดือนนะครับ พรุ่งนี้เราก็จะมาเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันต่อนะครับ ในเอเฟซัสข้อถัดไป อย่าพลาดติดตามอย่างต่อเนื่อง เพื่อคุณจะได้รับพลังชีวิตที่เต็มล้น และจะได้เป็นท่อพระพรใหญ่ไปสู่ผู้คนมากมายได้ ขอพระเจ้าอวยพรครับ